สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่ออาจจะฟังดูเป็นเรื่องพื้นฐานนะครับ แต่ว่าสำคัญมากๆเลยในการสร้างความปลอดภัย ไม่ว่าจะที่ทำงานหรือว่าในชีวิตประจำวัน
ค่ะ เป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่คิดนะคะ
ใช่ครับ คือเราจะจัดการกับพวกอันตราย ความเสี่ยงต่างๆ เนี่ยยังไงให้มันเขาเรียกว่าอะไรดี มีประสิทธิภาพที่สุด
อือหือ น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าหลายครั้งเราอาจจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันไปก่อน
ใช่ใช่
แต่จริง ๆ แล้วมันมีหลักการที่เป็นระบบอยู่ ซึ่งช่วยให้เราจัดการได้ดีกว่านั้นเยอะเลยค่ะ
นั่นแหละครับที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือหลักการที่เรียกว่าลำดับขั้นการควบคุมอันตรายหรือ Hierarchy of Controls เรามีเอ่อข้อมูลภาพ Infographics ที่อธิบายเรื่องนี้ได้ชัดเจนมากเป็นขั้นตอนเลย
ใช่ค่ะ เห็นภาพพีระมิดคว่ำชัดเจนเลยนะคะ
เป้าหมายของวันนี้ก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจกรอบความคิดนี้นะครับ ให้ลึกซึ้งขึ้นว่าเอ๊ะเราจะเอาไปปรับใช้ยังไงได้บ้าง จะเริ่มตรงไหนดีให้มัน work สุด
ค่ะ ตัวอินโฟกราฟิกนี้เขาทำมาดีมากนะคะ เป็นพีระมิดคว่ำที่ส่วนบนสุดกว้างสุดเนี่ย
ครับ
คือวิธีที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเลย แล้วก็จะค่อยๆ ลดหลั่นลงมา ประสิทธิภาพน้อยลงเรื่อยๆ จนถึงฐานล่างสุดที่แคบที่สุด
อ๋อ มีลูกศรชี้ขึ้นข้างๆ ด้วย บอกว่าประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นถ้าเราไล่ขึ้นไปข้างบน
ถูกต้องค่ะ ยิ่งอยู่สูงยิ่งดี
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่ยอดพีระมิดเลยดีกว่าครับ อันนี้คือทรงพลังสุดใช่ไหมครับ
ที่สุดเลยค่ะ ระดับที่ หนึ่ง elimination หรือการขจัดออก
การขจัดออก
ค่ะ ก็คือการกำจัดตัวอันตรายหรือว่าแหล่งกำเนิดของมันออกไปเลยค่ะ จากกระบวนการทำงานจากสภาพแวดล้อมนั้นๆ คือเอาออกไปให้หมดสิ้นเชิง
โห คือถ้าทำได้นี่คือจบเลย
ใช่ค่ะ มันคือการแก้ที่ต้นตอแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าไม่มีตัวอันตราย เอ่อ ความเสี่ยงมันก็ไม่มีเหลือแล้ว
ฟังดูดีที่สุดแบบไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ อย่างในข้อมูลที่ให้มา ก็มีตัวอย่างว่าปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงานไปเลย หรือว่าเอาสารเคมีอันตรายอันตรายออกไปจากพื้นที่ซะ
ค่ะ
แต่ว่าในความเป็นจริงล่ะครับ การขจัดออกไปเลยเนี่ย มันทำได้ง่าย ๆ ตลอดหรือเปล่าครับ หรือว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นขั้นที่แบบยากสุดเลยด้วยซ้ำ
ก็นั่นเป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะ คือจริงอยู่ที่ว่ามันดีที่สุดมีประสิทธิภาพสูงสุด แต่ก็นั่นแหละค่ะ บ่อยครั้งมันอาจจะทำได้ยาก หรืออาจจะถูกมองข้ามไป
อืมทำไมล่ะครับ
เพราะบางทีมันอาจจะต้องออกแบบกระบวนการใหม่ทั้งหมดเลย หรือต้องมีการลงทุนเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งอาจจะดูเอ่ ยุ่งยากหรือว่ามีค่าใช้จ่ายสูงในตอนแรกๆ
เข้าใจครับ
แต่ถ้ามองระยะยาวนะคะ การขจัดอันตรายออกไปได้เนี่ย ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดแล้วในเรื่องการป้องกัน
เข้าใจแล้วครับ คือถึงจะดีสุด แต่ก็อาจจะมีอุปสรรคในการทำจริง ทำให้เราต้องมองขั้นถัดไป ถ้าขจัดไม่ได้จริง ๆ ตัวเลือกที่ สอง คืออะไรครับ
ก็จะเป็นระดับที่ สอง ค่ะ substitution หรือการทดแทน
ทดแทน
ใช่ค่ะ การทดแทนก็คือการหาสิ่งที่มันมีอันตรายน้อยกว่า มาใช้แทนที่สิ่งเดิมที่มันอันตรายมากกว่า อาจจะเป็นวัสดุสารเคมี อุปกรณ์ หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนกระบวนการทำงานบางส่วนก็ได้ค่ะ
คือตัวอันตรายอาจจะยังอยู่นะครับ ไม่ได้หายไปหมด แต่ว่าความเสี่ยงหรือความรุนแรงของมันเนี่ยลดลงอย่างชัดเจน
เหมือนลดดีกรีความอันตรายลงมาหน่อย อย่างตัวอย่างที่เห็นในอินโฟกราฟิก ถ้ามีเครื่องจักรเสียงดังมากๆ ก็อาจจะลองหารุ่นที่มันเสียงเบากว่ามาใช้แทน แบบนี้ก็ยังทำงานได้เหมือนเดิม แต่ว่าอันตรายต่อหูเราก็น้อยลง
เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับ แต่ว่ามันก็มีข้อควรระวังนิดนึงนะครับสำหรับการทดแทน
ยังไงครับ
คือเราต้องแน่ใจว่าไอ้สิ่งที่เราเอามาทดแทนเนี่ย มันไม่ได้ไปสร้างอันตรายแบบใหม่ขึ้นมาแทนที่นะ
อ้าว มีแบบนั้นด้วยเหรอครับ อาจจะเป็นไปได้ค่ะ ถึงแม้อันตรายใหม่มันจะน้อยกว่าอันตรายเดิมก็ตาม แต่เราก็ต้องดูให้รอบคอบว่ามันมีผลกระทบข้างเคียงอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นหรือเปล่า
อ๋อ จริงด้วยครับ ต้องมองหลาย ๆ มุมเลย งั้นถ้าเกิดว่าการทดแทนก็ยังทำไม่ได้ หรือว่าทำได้ไม่สมบูรณ์พอ ขั้นต่อไปคืออะไรครับ
เราก็จะลงมาถึงระดับที่ สาม ค่ะ ก็คือ engineering controls หรือการควบคุมทางวิศวกรรม
การควบคุมทางวิศวกรรม
ค่ะ จุดนี้เราจะเริ่มเปลี่ยนโฟกัสจากการจัดการที่ตัวสิ่งของหรือสาร มาเป็นการปรับเปลี่ยนที่สภาพแวดล้อมหรือกระบวนการที่เป็นกายภาพมากขึ้น
อันนี้หมายถึงพวกการสร้างเครื่องป้องกัน หรือว่าไปปรับปรุงที่ตัวเครื่องจักรอุปกรณ์อะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ หลักการของมันคือการออกแบบหรือการปรับปรุงเชิงโครงสร้างเพื่อจะแยกคนทำงานออกจากแหล่งกำเนิดอันตราย
อ๋อ แยกคนออกไป
หรือควบคุมอันตรายที่เส้นทางที่มันจะมาถึงตัวเรา โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาว่าคนทำงานจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรม หรือต้องคอยระวังตัวเองตลอดเวลา
เข้าใจละ คือทำให้การป้องกันมันอยู่ในระบบเลย
ถูกต้องค่ะ ข้อดีสำคัญของวิธีนี้คือมันค่อนข้างน่าเชื่อถือ แล้วก็สม่ำเสมอ เพราะว่าการป้องกันมันถูกฝังเข้าไปในระบบหรือในตัวอุปกรณ์เองเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อนึกภาพออกเลยครับ คือเน้นแก้ที่ระบบหรือโครงสร้างทางกายภาพไปเลย ทำให้การป้องกันมันเกิดขึ้นเอง อย่างตัวอย่างที่เห็นก็เช่น ติดตั้งการ์ดป้องกันที่เครื่องจักรหรือ Machine Guards ใช่ไหมครับ ไม่ให้มือหรือส่วนอื่น ๆ ของร่างกายเราเข้าไปโดนส่วนที่มันเคลื่อนไหวได้
ใช่ค่ะ หรืออีกตัวอย่างก็การติดตั้งระบบระบายอากาศเฉพาะที่เพื่อดูดไอสารอันตรายหรือฝุ่นออกไปจากจุดกำเนิดเลย ก่อนที่มันจะฟุ้งกระจายไปทั่ว สิ่งเหล่านี้เหมือนเป็นการสร้างเอ่อเกราะป้องกันทางกายภาพขึ้นมาระหว่างคนกับตัวอันตราย
ดีเลยครับ แต่ว่าวิธีนี้มันมีข้อจำกัดไหมครับ บ
ก็มีค่ะ แน่นอนว่าการควบคุมทางวิทยาศาสตร์เนี่ยบางทีมันก็อาจจะต้องใช้เงินลงทุนเริ่มแรกค่อนข้างสูง
อ่าใช่
หรืออาจจะมีความซับซ้อนในการติดตั้ง การบำรุงรักษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับธุรกิจเล็ก ๆ นะคะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ต้องพิจารณาเหมือนกัน
เข้าใจเลยครับ ฟังดูแล้ว สาม ระดับแรกเนี่ย ทั้งขจัดออก ทดแทน แล้วก็ควบคุมทางวิศวกรรม จะเน้นไปที่การจัดการกับตัวปัญหาหรือสภาพแวดล้อมเป็นหลักเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เน้นที่ต้นทาง
ทีนี้พอมาถึงระดับที่ สี่ administrative controls การวางแผนบริหารจัดการ อันนี้ดูเหมือนจะเปลี่ยนจุดเน้นมาอยู่ที่คน แล้วก็วิธีการทำงานมากขึ้น
ชัดเจนเลยค่ะ การควบคุมเชิงบริหารจัดการหรือ administrative controls เนี่ย คือการเปลี่ยนแปลงวิธีที่คนเราทำงาน
อืม
หรือการกำหนดกฎระเบียบ ขั้นตอนการปฏิบัติงานต่างๆ เพื่อลดโอกาสหรือลดระยะเวลาที่คนจะไปสัมผัสกับอันตรายที่มันยังคงหลงเหลืออยู่ หลังจากที่เราพยายามใช้วิธีข้างบนๆมาแล้ว แต่ยังไม่หมดไป
แสดงว่าขั้นเนี้ยเราเริ่มยอมรับแล้วว่าอันตรายมันยังอยู่ตรงนั้นแหละ แต่เราจะมาจัดการที่พฤติกรรมของคนทำงานแทน
ประมาณนั้นเลยค่ะ
มีตัวอย่างอะไรบ้างครับสำหรับกลุ่มนี้
ก็อย่างเช่น การกำหนดขั้นตอนการปฏิบัติงานมาตรฐานที่ปลอดภัย หรือที่เราเรียกกันว่า เอส โอ พี นะคะ
อ๋อ เอส โอ พี
ค่ะ ให้พนักงานต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด หรือว่าการจัดฝึกอบรม ให้ความรู้เกี่ยวกับอันตราย แล้วก็วิธีป้องกันตัว
ครับ การอบรมต่าง
ใช่ค่ะ การหมดเวียนงานหรือการจำกัดเวลาทำงานในพื้นที่เสี่ยงอย่างในข้อมูลอินโฟกราฟิกเขาก็บอกว่าอาจจะให้ทำงานกับเครื่องจักรเสียงดังได้ไม่เกิน ยี่สิบ นาที แล้วก็สลับไปทำงานอย่างอื่นแทน
ๆ อ๋อ ลดเวลาสัมผัสลง
ค่ะ แล้วก็รวมถึงการติดป้ายเตือน การใช้สัญญาณต่างๆ เพื่อบอกให้รู้ว่าตรงนี้มีอันตรายนะ ต้องระวัง
วิธีพวกนี้ดูคุ้นเคยมากเลยครับ น่าจะใช้กันเยอะมากๆเลยในหลาย ๆ ที่ทำงาน
ใช่ค่ะ พบเห็นได้บ่อย
แต่ทำไมมันถึงถูกจัดอันดับไว้ต่ำกว่าการควบคุมทางวิศวกรรมล่ะครับ ทั้งๆที่ฟังดูเหมือนจะทำได้ง่ายกว่าด้วยซ้ำไป
คำตอบอยู่ที่คำว่าความน่าเชื่อถือกับความสม่ำเสมอค่ะ
อ่า ยังไงครับ
คือประสิทธิภาพของการควบคุมเชิงบริหารจัดการเนี่ย มันขึ้นอยู่กับคนเป็นหลักเลยค่ะ ว่าจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบหรือขั้นตอนนั้นๆ อย่างถูกต้องเคร่งครัดแล้วก็ต่อเนื่อง
อืม ซึ่ง
ซึ่งในโลกความเป็นจริงนะคะ มันมีปัจจัยเยอะแยะมากมายเลยที่อาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้
เช่นอะไรบ้างครับ
อาจจะความเร่งรีบ ความเหนื่อยล้า การหลงลืม หรือบางทีก็เป็นทัศนคติที่ไม่เห็นความสำคัญของการปฏิบัติตามนั้นๆ มันเลยทำให้วิธีนี้มีความผันผวนสูงกว่า แล้วก็น่าเชื่อถือน้อยกว่า การควบคุมทางวิศวกรรมที่การป้องกันมันทำงานของมันเอง ไม่ต้องอาศัยวินัยของคนตลอดเวลาขนาดนั้น
เห็นภาพชัดเลยครับ มันมีจุดอ่อนตรงที่ต้องพึ่งพามนุษย์นี่เอง ซึ่งมันควบคุมได้ยากกว่าระบบจริงๆ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ ทีนี้เราก็เดินทางมาถึงฐานของพีระมิดแล้วนะครับ แนวป้องกันสุดท้ายเลย ระดับที่ ห้า Personal Protective Equipment หรือ พี พี อี อุปกรณ์ป้องกันภัยส่วนบุคคล
ค่ะ พี พี อี
อันนี้น่าจะคุ้นเคยกันดีที่สุดเลยมั้งครับ พวกหมวก ถุงมือ แว่นตา หน้ากาก
ใช่ค่ะ ก็คืออุปกรณ์ต่างๆ ที่ให้พนักงานหรือผู้ปฏิบัติงานสวมใส่เพื่อป้องกันตัวเอง จากการไปสัมผัสอันตรายโดยตรงเลย เช่น หมวกนิรภัย แว่นตานิรภัย ถุงมือ หน้ากาก ที่อุดหู หรือที่ครอบหูลดเสียงพวกนี้แหละค่ะ
ดูเผินๆนะครับ เหมือนมันจะเป็นสิ่งที่ช่วยปกป้องเราได้แบบใกล้ตัวที่สุดเลยนะ แต่ว่าในลำดับขั้นนี้กลับบอกว่ามันมีประสิทธิภาพน้อยที่สุด
ค่ะ น้อยที่สุด
ตรงนี้ผมเอ่อแอบแปลกใจนิดหน่อย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
นั่นเป็นจุดที่คนมักจะเข้าใจผิดกันค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เหตุผลหลักๆ เลยนะคะที่ พี พี อี เนี่ยถูกจัดว่ามีประสิทธิภาพน้อยที่สุดใน Hierarchy of Controls ก็เพราะว่า
ครับ
มันไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือเปลี่ยนแปลงตัวอันตรายที่แหล่งกำเนิดเลยแม้แต่น้อย อันตรายมันยังคุมอยู่ตรงนั้นแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แค่เราเอาอุปกรณ์มาครอบ หรือมาป้องกันไว้ที่ตัวคนเท่านั้นเอง
เข้าใจละ คือมันไม่ได้เป็นลดหรือขจัดตัวปัญหาเลย แค่มาป้องกันผลกระทบไม่ให้มาถึงตัวเรา
ถูกต้องค่ะ เหมือนเป็นเกราะด่านสุดท้ายจริง ๆ แล้วประสิทธิภาพของเกราะอันนี้นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยเยอะแยะมากมายเหลือเกิน ตั้งแต่การเลือกใช้ พี พี อี ให้มันถูกประเภท ถูกขนาด เหมาะสมกับลักษณะงานกับระดับความเสี่ยงจริง ๆ การสวมใส่ที่ถูกต้อง ครบถ้วนตลอดเวลาที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง ซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหา เพราะบ่อยครั้งมันก็ไม่สะดวกสบายเอาซะเลย ใส่แล้วร้อนอึดอัดแล้วก็ยังต้องมีการดูแลบำรุงรักษาตัว พี พี อี ให้อยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานอยู่เสมอ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ พนักงานเองต้องมีวินัย ต้องตระหนักรู้แล้วก็ใช้งานมันอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาเนี้ยค่ะ คือจุดอ่อนที่ทำให้มันเป็นวิธีที่น่าเชื่อถือน้อยที่สุดในบรรดา ห้า ขั้นตอนนี้
โอ้นึกภาพตามออกเลยครับ ถ้าเลือกผิดประเภทก็กันไม่ได้ หรือใส่ไม่พอดีมันก็มีช่องว่างให้อันตรายเข้ามาได้ หรือแค่ถอดออกแป๊บเดียว เพราะรำคาญ อึดอัด ก็เท่ากับว่าช่วงเวลานั้นเราไม่มีการป้องกันอะไรเลย
ถูกต้องค่ะ
แถมบางทีการใส่ พี พี อี อาจจะไปสร้างปัญหาอื่นๆอีก เช่นไปบดบังการมองเห็น หรือทำให้สื่อสารกันลำบากขึ้น
ใช่เลยค่ะ เป็นไปได้หมดเลย นอกจากนี้ยังมีอีกประเด็นที่น่าสนใจนะคะ คือในหลาย ๆ ที่ทำงานเนี่ย มักจะพบว่ามีการพึ่งพา พี พี อี มากเกินสัดส่วนไปหน่อย
เอาเหรอครับ
ทั้งๆที่มันอยู่ลำดับล่างสุดของพีระมิดแท้ ๆ อาจจะเป็นเพราะว่ามันดูเหมือนการแก้ปัญหาที่เอ่อง่ายที่สุดเร็วที่สุดในตอนแรก
ครับ ดูเหมือนจะซื้อง่ายจ่ายง่ายกว่า
ใช่ค่ะ หรืออาจจะมีต้นทุนเริ่มต้นที่ดูเหมือนจะถูกกว่าการไปปรับปรุงทางวิศวกรรม หรือเปลี่ยนกระบวนการ ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะที่เป็นเหมือนกับดักที่พบบ่อยๆ ในการจัดการความเสี่ยง คือเรามักจะเลือกทางที่ดูสะดวกในระยะสั้น แต่ประสิทธิภาพการป้องกันจริง ๆ ในระยะยาวมันต่ำกว่าวิธีอื่นที่อยู่สูงขึ้นไป
โห พอฟังแบบนี้ละเข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับว่าทำไม พี พี อี ถึงอยู่ท้ายสุด มันมีข้อจำกัดมีจุดอ่อนเยอะมากจริง ๆ นะครับ การไล่เรียงตามลำดับขั้นจากบนลงล่างแบบนี้ มันทำให้เห็นภาพรวมชัดเจนมากเลยว่า เราควรจะให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุที่แหล่งกำเนิดให้มากที่สุดก่อนเสมอ
ถูกต้องที่สุดค่ะ หัวใจสำคัญของการทำความเข้าใจ Hierarchy of Controls ก็คือการใช้มันเป็นเหมือนกรอบความคิดค่ะ เราควรถอยกลับมานิดนึงแล้วถามตัวเองก่อนเสมอว่า เอ๊ะ อันตรายนี้เราขจัด eliminate มันออกไปเลยได้ไหม ถ้าไม่ได้ ลองทดแทน substitute ด้วยสิ่งที่มันปลอดภัยกว่าได้หรือเปล่า
ขั้น สอง
ถ้ายังไม่ได้อีก จะใช้การควบคุมทางวิศวกรรม engineering controls เพื่อแยกคนออกจากอันตราย หรือควบคุมมันที่แหล่งกำเนิดได้ไหม
ขั้น สาม
แล้วค่อยพิจารณาการบริหารจัดการ administrative controls และ พี พี อี เป็นลำดับรองรองลงมาค่ะ
สุดยอดเลยครับ คือต้องไล่จากบนลงล่างเสมอ พยายามใช้วิธีที่อยู่สูงที่สุดเท่าที่สถานการณ์ แล้วก็เอ่อทรัพยากรของเรามันจะเอื้ออำนวย แต่ว่าในชีวิตจริงหรือในหน้างานจริงเนี่ย การใช้การควบคุมแค่ระดับเดียวมันอาจจะไม่พอหรือเปล่าครับ
เป็นไปได้สูงมากค่ะ ในทางปฏิบัตินะคะ เรามักจะต้องใช้มาตรการควบคุมหลาย ๆ ระดับ มาผสมผสานกัน หรือที่เรียกว่า combination of controls
อ๋อ ใช้ผสมกัน
ใช่ค่ะ เพื่อให้ได้การป้องกันที่ดีที่สุด แต่หลักการสำคัญก็ยังคงเดิมคือ เราต้องพยายามให้น้ำหนักกับการควบคุมในระดับบน ๆ ของพีระมิด ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เพราะนั่นคือการแก้ปัญหาที่มันยั่งยืน แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดจริง ๆ ในระยะยาว
เข้าใจแล้วครับ สรุปแล้วลำดับขั้นการควบคุมอันตราย หรือ Hierarchy of Controls เนี่ย เป็นเครื่องมือ หรือเป็นกรอบความคิดที่มีประโยชน์มาก ๆ เลยนะครับ ช่วยให้เราคิดอย่างเป็นระบบในการจัดการกับความเสี่ยงต่างๆ โดยเน้นไปที่การแก้ที่ต้นตอของปัญหาให้ได้ก่อน แล้วค่อยใช้วิธีป้องกันที่ปลายทางที่ตัวคนเป็นทางเลือกสุดท้ายจริง
ซึ่งกรอบความคิดแบบนี้นะคะ จริง ๆ แล้วมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องความปลอดภัยในโรงงานหรือในที่ทำงานเท่านั้นนะคะ
ๆ เอาเหอะครับ
เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการจัดการความเสี่ยง หรือปัญหาอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันของเราได้เหมือนกันค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ ลองยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าจะเอาไปประยุกต์กับเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง
อืม ลองนึกถึงปัญหาที่เราอาจจะเจอกันบ่อยๆนะคะ อย่างเช่น การเสียสมาธิจากการแจ้งเตือนของโทรศัพท์มือถือ เวลาที่เราต้องการจะโฟกัสกับงาน หรือแม้กระทั่งตอนขับรถ ซึ่งอันนี้ก็ถือเป็นความเสี่ยงรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับ เจอบ่อยมาก
ถ้าเราลองเอา Hierarchy of Controls มาจับดูนะคะ ขั้นแรก Elimination การขจัดออก อันนี้อาจจะหมายถึงการปิดโทรศัพท์ไปเลย หรือว่าเก็บไว้ในที่ที่เรามองไม่เห็นและไม่ได้ยินเสียงมันเลย ระหว่างที่เราทำงานหรือขับรถ คือกำจัดตัวรบกวนออกไปจากสภาพแวดล้อมณเวลานั้นๆเลย
อ๋อ เอาออกไปให้พ้นตัวพ้นตา
ขั้นที่ สอง substitution การทดแทน อันเนี้ยอาจจะไม่มีตัวอย่างตรงๆ เป๊ะๆ แต่ถ้าเปรียบเทียบนะคะ อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนไปใช้ฟีเจอร์ที่มันรบกวนเราน้อยลง เช่น ตั้งค่าเป็นโหมดห้ามรบกวนที่อนุญาตเฉพาะสายที่สำคัญจริง ๆ แทนที่จะเปิดรับทุกการแจ้งเตือนทุกแอป
อืมอืมลดระดับการรบกวนลง
ขั้นที่ สาม engineering controls การควบคุมทางวิศวกรรม ในเชิงเปรียบเทียบนะคะ อาจจะหมายถึงการใช้แอปพลิเคชัน หรือการตั้งค่าในตัวโทรศัพท์เองที่มันช่วยบล็อกการแจ้งเตือน หรือจำกัดการใช้งานแอปบางตัวโดยอัตโนมัติ ตามช่วงเวลาที่เรากำหนดไว้
อ๋อ ใช้เทคโนโลยีช่วย
หรืออาจจะเป็นฟีเจอร์ในรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ที่มันจำกัดการใช้งานโทรศัพท์ขณะขับขี่ อันนี้ก็เป็นการใช้เทคโนโลยีมาช่วยควบคุมพฤติกรรมเราไกลๆ ขั้นที่ สี่ administrative controls การบริหารจัดการ อันนี้ก็คือการกำหนดกฎให้ตัวเองค่ะ เช่น เราจะเช็คโทรศัพท์เป็นเวลาทุกๆ ชั่วโมง แทนที่จะหยิบขึ้นมาดูทุกครั้งที่มันแจ้งเตือน
ตั้งกฎให้ตัวเอง
หรือกำหนดโซนปลอดมือถือ เช่น ห้ามใช้โทรศัพท์ในห้องนอน หรือระหว่างทานอาหารกับครอบครัวอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับครับ
และสุดท้ายขั้นที่ ห้า พี พี อี อุปกรณ์ป้องกันภัยส่วนบุคคล อันนี้อาจจะเปรียบเทียบยากหน่อยนะคะ แต่ถ้ามองในแง่ของการป้องกันที่ตัวเราเอง อาจจะหมายถึงการฝึกสติ การฝึกสมาธิ เพื่อให้เรามีภูมิต้านทานต่อสิ่งเร้า หรือสิ่งรบกวนต่างๆ ได้ดีขึ้น ซึ่งวิธีนี้มันต้องอาศัยวินัยและความเข้มแข็งของจิตใจเราเองเป็นหลักเลยค่ะ
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ ทำให้เห็นเลยว่าหลักการ Hierarchy of Controls เนี่ย มันกว้างกว่าแค่เรื่องความปลอดภัยในโรงงานจริง ๆ ด้วย
ใช่ค่ะ
มันคือหลักการแก้ปัญหาโดยมองจากต้นเหตุไปหาปลายเหตุจริง
ใช่แล้วค่ะ และนั่นก็อาจจะเป็นคำถามส่งท้ายที่อยากจะฝากให้ลองนำกลับไปคิดต่อกันดูนะคะ
ๆ ครับ
ลองนึกถึงความเสี่ยงหรือปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันของแต่ละคนดูสักอย่างหนึ่ง แล้วลองเอากรอบความคิด Hierarchy of Controls เนี้ยไปลองจับ ลองไล่เลียงดูสิคะว่า เราจะสามารถใช้วิธีการในแต่ละระดับ ตั้งแต่การขจัดออก ทดแทน ควบคุมทางวิศวกรรม บริหารจัดการ หรือแม้แต่ พี พี อี ในเชิงเปรียบเทียบเนี่ย มาจัดการกับปัญหานั้นๆ ได้อย่างไรบ้าง
น่าสนใจครับ
การฝึกคิดแบบนี้บ่อยๆ นะคะ อาจจะช่วยให้เราเจอทางออกที่ดีกว่าเดิม หรือมีประสิทธิภาพมากกว่าวิธีที่เราเคยทำทำกันมาอยู่ก็ได้ค่ะ